นี่ดูครับ มีทุกอย่างหมูแดงหมูกรอบ ไก่ทอดเห็นไหมครับ <laughs> ขอให้ไปเปิดแถวบ้านเลยอย่างงี้ นี่ดูฮะ มาสวนผึ้งต้องแวะมากินให้ได้นะเห็นไหม ถ่ายหน้าบรรยากาศหน้าร้านให้ดู ตามสั่งก็มีนะครับอาหารตามสั่ง สุดยอดไปเลย ถ่ายหน้าร้านให้ดู ผ่านมาก็แวะมากินกันได้นะฮะอยู่ตรงข้ามราชภัฏจอมบึงชื่อร้าน นี่เลย อร่อยจริงๆดูครับดู หมูกรอบไก่ทอดหมูอบหมูแดง ไก่ย่าง ขาหมูตามสั่ง ขาดแต่ก๋วยเตี๋ยวครับ นี่ก็ครบองค์ประชุมเลย ยอดไปเลย แวะมากินกันได้นะครับดูครับดู ให้ดูใกล้ๆเลย หมูกรอบหมูแดง ผมมายังกินไม่ครบเลยนะครับขาหมูก็มี ข้าวมันไก่ก็เด็ด กุนเชียง Very good. ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวแวะมาชิมกันได้นะครับสวัสดีครับ